สวัสดีทุกๆท่านนะครับที่รับฟังหมอลำพาไปเพลิน Channel นะ วันนี้เราจะมาพูดถึงศิลปินของเสียงวิหคนะครับเป็นศิลปินดังมากๆเลยนั่นก็คือเอกวีรศักดิ์นะครับ ดังมากๆแล้วก็เป็นคนที่มีแฟนคลับเยอะ นะมีแฟนคลับเยอะเช่นกันเอกวีรศักดิ์เนี่ยร้องเพลงมานานแล้วก็มีเสียงที่ไพเราะนะครับเราจะปฏิเสธผู้ชายคนนี้ไม่ได้เลยนะครับว่าเขา เวลาอยู่บนเวทีเนี่ยจะมีพยกมายกเยอะขนาดไหนเวลาเขาขึ้นโชว์นะครับส่วนในเรื่องของแฟนคลับเนี่ยแต่ละวงเนี่ยจะเจอคำถามแบบนี้เยอะมากคือ จำพ่อได้ไหมจำแม่ได้ไหมจำพี่ได้ไหมจำน้องได้ไหม <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเวลาอยู่หลังเวทีหรือเวลาประชันชิดต่อหน้าซึ่งทางศิลปินเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาก็ถ่ายรูปคู่กับแฟนคลับนะครับบางทีเขาก็อ่ะขอบคุณอ่ะแล้วก็เดินไปนะครับส่วนแฟนคลับเนี่ยบางทีก็อ่ะคิดไปต่างๆนานาว่าเขาจะจำได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีคอมเมนต์เข้ามาแซวเข้ามาปั่นว่าเออจำได้ไหมหนูชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยซึ่งทางเอกวีรศักดิ์ล่าสุดนะครับก็ออกมาอ่ะแสดงนะครับ โพสต์แล้วก็แสดงความรู้สึกส่วนตัวประมาณว่ากลัวที่สุดคือคำถามนี้นั่นก็คือพี่เอกน้องเอกลูกเอกจำได้ไหมน้องชื่ออะไรพี่ชื่ออะไรแม่ชื่ออะไรนะพอเราตอบไปว่าจำได้ครับแต่โดนคำถามแบบนี้กลับมาอีกครั้งนะว่าถ้าจำได้น้องพี่แม่ชื่ออะไรล่ะ อ่าเจอแบบนี้ตอบว่าไงครับ <laughs> นะครับเอาเป็นว่าค่อยจำหน้าได้แต่จำชื่อบ่ได้เพราะค่อยไปลำปีละสองร้อยถึงสามร้อยมองสิให้จำได้สุกคนลาบอกอัจฉริยะขนาดนั้นแต่ก่อนลำกับเพลงที่ร้องสุมือบางมือค่อยก็หลงลำร้องอยู่สุมือนั่นแหละ <laughs> ฮ่าฮ่าขอโทษครับที่จำชื่อบ่ได้แต่รับรองจำหน้าได้เบิดว่าคอยเว้าเคยคุยกันอ่าเคยคุยกันอะไรประมาณนี้นะฮักสุกคนที่มาทักทายครับนั่นก็คืออ่าจุดประสงค์ที่ดี นะถึงแฟนคลับนะครับเอกวีรศักดิ์ก็มีความปรารถนาดีถึงแฟนคลับอะเนาะก็คือประมาณว่าคนมันเยอะมากๆเป็นล้านคนเลยมาดูเราเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปจำหน้าใครได้เนาะเราก็เข้าใจอยู่แต่บางครั้งเนี่ย อ่าชื่อเนี่ยมันหนักกว่าหน้านะบางทีหน้าเราอาจจะมองแค่ผ่านๆถูกไหมครับบางคนอาจจะจำหน้าไม่ได้เลยด้วยซ้ำเพราะว่าคนมันเยอะมันแบบซ้ำๆหน้ากันมาอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือเอกวีรศักดิ์เนี่ยเขาจำหน้าได้แต่จำชื่อไม่ได้ซึ่งชื่อเนี่ยบางครั้งเนี่ยตัวแอดดิวแอดดิวยังลืมเลยนะอย่างชื่อเพื่อนบางคนเนี่ย นะครับยังลืมเลยถ้าเราไปอยู่ในกลุ่มที่ทำกิจกรรมร่วมกันหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะตัวแอดดิวเองเนี่ยเวลาไปดูคอนเสิร์ตหมอลำเราใส่แมสไปเนี่ยบางคนยังจำไม่ได้เลยนะคือช่องเราไม่ได้ดังขนาดนั้นนะครับและ เราก็ทำสื่อมานานซะด้วยซ้ำบางทีเราก็อยากให้เข้ามาทักนะครับแต่ก็มีใครจำเราได้เหมือนกันมันก็เป็นธรรมดานะครับสำหรับคนที่เป็นศิลปินดังนะแล้วยิ่งเป็นศิลปินดังเนี่ย เราก็ยิ่งที่จะ ต้องเจียมเนื้อเจียมตัวเป็นธรรมดาแล้วเวลาคนมาขอถ่ายรูปเราเนี่ย เราไม่มีเวลาที่จะไปแบบว่าเฮ้ย แม่ชื่ออะไรอ่ะพ่อชื่ออะไรอ่ะน้องชื่ออะไรพี่ชื่ออะไร <laughs> แล้วนานๆจะมีคนมาถามเรา และไอ้ด้วยความที่ว่าเราก็ต้องแบกรับงานด้วยอีกหลายๆอย่าง ดูคิวตารางงานทำงานตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้น แฟนคลับก็ไม่ได้เข้ามาเห็นเราในภาพเบื้องหลังนะครับ เขาก็จะไม่รู้ว่าเราเจออะไรมาบ้าง เราต้องทำอะไรบ้างกิจกรรมอะไรต่างๆ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือเราก็ตอบไปว่าอ่ะเราอาจจะเห็นหน้าผ่านๆตาอะไรประมาณนี้ แต่บางครั้งเนี่ยชื่อเราอาจจะไม่รู้หรอกจำไม่ได้หรอก แต่ด้วยความที่ว่าความจริงใจของเราอ่ะเรามีให้แฟนคลับเต็มร้อยแน่นอน เพราะเราก็ดีใจที่แฟนคลับมาถามเราอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือความคิดเห็นของเอกวีรศักดิ์นะ ซึ่งแอดดิวเนี่ยสามารถตอบแทนได้เลย เพราะว่าเราใช้จิตวิทยาในการมองนะ มองในการวางตัวของเอกวีรศักดิ์ แล้วก็มองการวางตัวในเรื่องของอ่าการ ตอบคำถามนะครับ แล้วก็ การที่เขาเนี่ยออกมาระบายเพื่อ รักษาน้ำใจแฟนคลับนะเนี่ยแหละคือข้อดีของเสียงวิหก เวลามีอะไรเนี่ยเขาก็จะมาพูด เอามาระบาย เอามาแชร์ผ่าน Facebook เพื่อให้แฟนคลับเนี่ยไปแสดงความคิดเห็นนะครับ แล้วเหล่าแฟนคลับเนี่ยเขาก็ขำๆเนาะก็คือปั่นๆกันไปว่าอ่าแล้วหนูชื่ออะไรน้องชื่ออะไรจำได้หรือเปล่านะครับ น้องคนนี้จำได้หรือเปล่าพี่เอก น้องคนนี้จำได้หรือเปล่า พี่คนนี้จำได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ มีหลายคนนะครับ เข้ามาทักเต็มไปหมดเลยนะ อ่าแค่จำหน้าได้ก็ดีใจแล้วอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับเอกวีรศักดิ์แล้วกัน คือตลกคำว่าฉันกลัวมากคำถามนี้ <laughs> ไม่ต้องกลัวครับ เดี๋ยวได้ถามอีกแน่นอนนะ <laughs> ถามอีกหลายคนแน่นอน โอเคนะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ